Hello everyone โอเค ก็เจอกับครูปัดเนาะ วันนี้ครูปัดก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่อง preposition นะคะ preposition คือการที่ในภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะมีการบอกว่าตรงเนี้ยคือด้านบน ตรงนี้คือด้านล่าง ตรงนี้ด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้ใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็เหมือนกัน เขาก็มีบอกเนาะว่าอันไหนเนี่ยอยู่ด้านบน เราใช้คำว่าอะไร อยู่ด้านล่างเราใช้คำว่าอะไร อยู่ด้านหน้า อยู่ด้านข้าง อยู่ด้านหลังเงี้ย เราใช้คำว่าอะไร เขาก็มีเหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราจะเริ่มเรียนวันนี้เนี่ยหกคำด้วยกัน แล้วก็มีวิธีการแต่งประโยคของเอ่อ preposition ของเรานะคะอ่าเราลองมาดูกันคำแรกเลยเนาะอ่าคำแรกนะคะ สังเกตดูดีๆ พี่หมีเขาอยู่ตรงไหนนักเรียน เขาอยู่ข้างในกล่องใช่ไหม ดังนั้นถ้าพี่หมีเขาอยู่ด้านในเนี่ย ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า in นะคะ อีกหนึ่งรอบใช้คำว่า in นะ in in ก็คือการอยู่ข้างในนะคะ อะไรก็ตามที่อยู่ข้างในในภาษาอังกฤษเราก็ใช้คำว่า in เนาะ อันนี้ไม่ยากคำต่อไปนะคะคำว่า on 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 ก็คือสังเกตดูพี่หมี พี่หมีเขาอยู่ตรงไหนนักเรียน เขาอยู่ข้างบนใช่ไหม ดังนั้นด้านบนภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า on on โอเค เก่งมากเลย ถัดไปนะคะ ถัดจากคำว่า on ก็เป็นคำว่า under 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 คือการอยู่ด้าน <laughs> ตรงไหนพี่หมีเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เขานอนอยู่ด้านล่างนะคะ ดังนั้น under ก็คือการอยู่ข้างล่างเนาะนักเรียน ไหนลองทบทวนซิสามคำว่าจำได้ไหม คำนี้เราอ่านว่า under นะคะ under ต่อไปคำนี้เราอ่านว่า on นะคะ อ่านว่า on นะคำถัดไปคำนี้ก็คือคำว่า in นะคะคำว่า in เนาะ in on under เนาะถัดไปคำนี้ ก็คือเขาอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าภาษาอังกฤษ เราจะใช้คำว่า in front of นะคะ ใช้คำว่า in front of อีกหนึ่งรอบ in front of นะคะ เก่งมากเลย in front of ก็แปลว่าอยู่ข้างหน้าเนาะ อะไรที่มันอยู่ด้านหน้า เราจะใช้คำว่า in front of เนาะนักเรียน ถัดไป ถัดไป คำนี้คำว่า behind behind อีกหนึ่งรอบ behind behind ถ้านักเรียนดูพี่หมีเข้าไปอยู่ตรงไหนนักเรียน เข้าไปซ่อนตัวอยู่ด้านหลังใช่ไหม ดังนั้น behind ก็แปลว่าอยู่ข้างหลังนะคะนักเรียน ถัดไปจากคำว่า behind เป็นคำว่า next to next to next to ก็คือการที่พี่หมีเขาทำไมอยู่กับกล่อง เขาอยู่ข้างๆกล่องใช่ไหมคะ ดังนั้น next to ก็แปลว่าอยู่ข้างๆ เนาะ ก็ไม่ยากเลยในทบทวนก่อน คำนี้นักเรียนอ่านว่าอะไร อ่านว่า next to อ๋อหรือว่า next to ก็ได้แล้วแต่นักเรียน ต่อไปคำนี้อ่านว่า behind behind อ๋ออันนี้ in front of นะ in front of very good ถัดไป ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการแต่งประโยคดูเนาะว่าถ้านักเรียนเนี่ยนำ preposition มาแต่งประโยคมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่างเช่นประโยคนี้ ใครอยู่ตรงไหนนักเรียน พี่หมีใช่ไหมคะ พี่หมีเนี่ยเขาอยู่ในกล่องเนาะ ดังนั้นถ้าพี่หมีอยู่ในกล่องภาษาไทยเป็นอย่างนี้ ภาษาอังกฤษจะเป็นยังไง เอาพี่หมีขึ้นมาก่อนเลยนะ อันดับแรกก็เป็นพี่หมีภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า bear นะคะ พี่หมีภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า bear เนาะ ดังนั้นก็เป็น the bear you is นะคะ ใช้ the bear is เนาะทำไมถึงไม่ใช้ are ทำไมถึงไม่ใช้ are พี่หมีมีกี่ตัว พี่หมีมีหนึ่งตัว ดังนั้นก็ต้องใช้ is นะคะ the bear is แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราเพิ่งเรียนกันไป preposition ของเรานะคะ อยู่ด้านในก็ต้องใช้คำว่า In เนาะ The bear is in ในกล่อง กล่องภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า box นะคะ The bear is in the box นะเอออันนี้คือประโยคเริ่มต้นนะ ลองมาดูประโยคถัดไป ใครอยู่ตรงไหน พี่หมีอยู่ข้างๆกล่องใช่ไหมอ่าให้นึกไว้เลยคำว่าข้างๆ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรนะคะ ข้างๆ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรอ่าลองขึ้นต้นประโยคมาเลย พี่หมี the bear อ่า the bear แล้วก็ตามด้วย is นะคะ The bear is จุดจุด the box นะคะ The bear is จุดจุด the box เนาะเขาอยู่ข้างๆ ข้างๆ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า next to นะคะ next to นะคะ เราก็จะเป็น the bear is next to the box The bear is next to the box นะคะ พี่หมีอยู่ข้างๆกล่องเนาะแต่งประโยคได้แล้ว ถัดไป พี่หมีอยู่ตรงไหนคะนักเรียน เขาอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ด้านหน้ากล่องเลยใช้คำว่าอะไร ลองนึกดู นึกดูอ่าอ๋อขึ้นมาแล้วเนาะอ่ะพี่หมีภาษาอังกฤษใช้คำเดิมเลย ก็คือคำว่า the bear นะคะ the bear แล้วก็ตามด้วยคำว่า is นะคะ The bear is จุดจุดจุด the box นะคะ The bear is จุดจุดจุด the box เนาะ ดังนั้นเขาอยู่ด้านหน้ากล่องใช่ไหมคะ อยู่ด้านหน้ากล่องอ๋อเราใช้คำว่า in front of in front of The bear is in front of the box. The bear is in front of the box นะคะ ยากไหม ไม่ยากนะ <laughs> ต่อไป ใครอยู่ด้านล่างใคร พี่หมูใช่ไหมเออเป็นจากพี่หมีเป็นพี่หมูบ้าง พี่หมูเขาอยู่ตรงไหนนักเรียน เขาอยู่ด้านล่างกล่องใช่ไหม ดังนั้นถ้าแต่งพี่หมูอยู่ด้านล่างกล่อง ใครจะขึ้นต้นประโยค เป็น bear ได้เหมือนเดิมไหม ไม่ได้แล้วก็ต้องเป็น the pig นะคะ the pig มีกี่ตัว ก็ยังมีหนึ่งตัวเหมือนเดิม ดังนั้นก็ใช้ are ได้เหมือนเดิมนะคะ เอ้ย ใช้ is ได้เหมือนเดิมนะคะ sorry ขอโทษจริงๆเลยอ่ะ The pig is จุดจุด the box นะคะ The pig is จุดจุด the box นะคะ The pig เขาอยู่ด้านล่างก่อน ด้านล่างเราต้องใช้คำว่า under นะคะ ใช้คำว่า under ดังนั้นก็เป็น the pig is under the box นะคะ the pig is under the box เนาะ ถัดมา ถัดมา ก็พี่มีพี่หมูเขาไปอยู่ตรงไหนนักเรียน เขาไปอยู่ด้านหลังกล่องใช่ไหม เขาไปซ่อนตัวไว้ด้านหลัง ดังนั้นก็จะต้องเป็น the pig is จุดจุดจุด the box นะคะเออ the pig is จุดจุดจุด the box เนาะ ด้านหลังภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรดี be behind อ่า behind ใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องเป็น the pig อ่า อีกหนึ่งรอบ the pig is นะ the pig is behind the box เนาะนักเรียน ถัดไปพี่หมูเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เขาไปอยู่ด้านบนกล่องเลย ดังนั้นถ้าอยู่ด้านบนเราก็จะใช้คำว่า on นะคะด้านบนใช้คำว่า on เนาะ เฉลยเลย เฉลยกันแบบงงๆเลย เนาะ พี่หมูอยู่ด้านบนกล่องแต่งประโยค the pig is on the box ไปเลยอ่า the pig is on the box เพราะว่าคำนี้เนี่ยมันง่ายมากเลยสำหรับนักเรียน เพราะว่าครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะจำคำว่า in แล้วก็คำว่า on เนี่ยได้ก่อนเพื่อนเลย เพราะว่ามันเป็นคำที่ง่ายเนาะ ทีนี้เราเนี่ยเจอแต่สิ่งที่มันอยู่แค่คนเดียว ถ้าเรามาเจอคนที่แบบว่าอยู่ด้านบนเนี่ยสองคนบ้าง พี่หมูเขาไม่ได้อยู่บนกล่องคนเดียว พี่หมูเขาอยู่บนกล่องแบบดูโอ อยู่กันเป็นคู่เลยเออเราจะใช้คำว่า the pig is ได้เหมือนเดิมไหมนักเรียน ไม่ได้นะคะ ก็ต้องต้องเปลี่ยนด้วย นี่มีพี่หมูสองคน เราจะแต่งไงให้ง่ายที่สุด แต่งให้ง่ายที่สุดก็คือ เอาจำนวนของพี่เขาเนี่ยลงมาใส่เลย ก็เป็น two pigs นะคะ two pigs นะคะ สังเกตดู pig ของเราเนี่ยมีสองตัวใช่ไหม พอมีสองตัวปุ๊บ นักเรียนก็ต้องเติม s ให้เขาด้วย นักเรียนไม่สามารถเป็น two pig ธรรมดาได้เนาะ เออ ก็ต้องเป็น two pigs แล้วนักเรียนยังใช้ is ได้อยู่ไหมคะ ไม่ได้แล้ว นักเรียนจะต้องเปลี่ยนเป็น two pigs are นะคะ ใช้ are แทนเนาะ ถ้าสมมุติมีของหนึ่งอย่างใช้ is ได้ ถ้ามีของสองอย่างใช้ are ถ้ามีของสิบอย่างก็ใช้ are นะคะนักเรียน แต่ถ้าสมมุติเป็นตัวเราบ้างล่ะเนาะ ถ้าเราเนี่ยเป็นคนอยู่บนกล่อง ตรงนี้จะเป็น two pigs ได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ต้องเป็น I ใช่ไหม ทีนี้ I are ได้ไหม ไม่ได้นะ I is ได้ไหม ก็ไม่ได้ ไม่มีใครเคยใช้ ก็ต้องใช้ I am I am เนาะ อันนี้ก็คือ am เนี่ยใช้กับตัวของเราเองเนาะ ก็เป็น I am อะไรก็ว่าไป พี่หมีอยู่บนกล่องสองคน ก็เป็น two pigs are on the box เนาะ two pigs are on the box เนาะ อันนี้ก็ไม่ยากเลย อยู่กับจำนวนของคนที่อยู่ด้านบนกล่อง หรือจำนวนของสิ่งของที่นักเรียนจะเอาขึ้นต้นประโยคเนาะ ถัดไป ใครอยู่กับใครนักเรียน พี่หมีสองคน เขาอยู่ด้านหน้ากล่องใช่ไหม ดังนั้นถ้ามีสองคนที่อยู่ด้านหน้ากล่องเนี่ย เราก็จะใช้เหมือนเดิมเหมือนหมูสองคนเมื่อกี้ ก็คือใช้จำนวนขึ้นมาก่อนเลย ก็เป็น two bears นะคะ two bears แล้วก็ตามด้วย are นะคะ two bears are จุดจุด the box นะคะ two bears are จุดจุด the box เนาะ พี่หมีสองคนเนี่ยเขาอยู่ด้านหน้ากล่อง เราด้านหน้าเราไม่ลืม เราใช้คำว่า in front of นะคะ in front of เนาะอ๋อมีอะไรยากไหม ไม่มีอะไรยากเลย ดังนั้นเนี่ยครูคิดว่าเดี๋ยวนักเรียนกลับไปทบทวนสักนิดนึงเนี่ย นักเรียนก็จำได้หมดแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันตอนเปิดเทอมเนาะเจอกันแล้วกัน โอเค see you นะทุกคน บ๊ายบาย